สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าป๋า ป้าป๋าไลฟ์สดไปแล้วใช่ไหมคะ ยายมาไม่ทัน
เป็นชื่อเนี่ย เอาทรายไปบ่ไง หลาจะเอาไว้
เอาทรายไว้ให้อีหล่ากองหนึ่ง
เอาไปกกขามติ
กกบักขาม เอาทรายไว้ให้อีหล่ากองหนึ่งเด้อตาเด้อ แกมาให้ ได้จักเที่ยวแล้วนี่
เจ็ด เก้า 10 ก็ 10 กับ 11 นี่ล่ะ
เต้
โอ้ย ก็อยากมาลงกูจะมาทุกข์ตายดีแต่เนาะ มันไม่ใช่ยังกี่ยังหัวจะวานกลนครับเนาะ
แม่น มันก็หลุบลงไปคักบ่น้อยเนาะ
ประมาณ
เล่นคักเล่นแน่ ฮ้องคักหลายอยู่บิ๊กซี โอ้ย
เพชรตัวนี้
เอาเพชรตัว
เออ ได้ แต่ว่าได้ตัว ไอ้พอนอนตื่นสิลูก
พลอยนอน
เออ
เออ หมา
หมาไหน
หลับ หลับรถ
กองหนึ่งรถหนึ่งลงนี่เตรียมมาพอ
อีพ่อไลฟ์สดแล้วมันบ่จ้า มึง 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 เออ เออ น่ะ เอ้ย จักความไป <laughs> ปัดมือ เออ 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 เอา พูด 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 เอาเช็ดขี้ดินออกสิ จะเกิบ เออ เออ เออ
สกปรกแล้วลูก
เออ ไปทิม อ่ะ ไปทิม อ่ะ เอาไปทิมใส่กล่อง ไม่ต้องทำหรอกลูก ไม่ต้องทำ เดี๋ยวยายทำเอง ยายทำเองลูก พูดนะ โอ้ย หอบเหอะไปใส่ อึบ เออ เอาปัดมือลูก ปัดมือ ปัดมือ เออ ปัดมือแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวยายทำเอง อีหล่าบ่ต้องดอก ยายจะเฮ็ดเองลูก โอ้ย แต่มันฮู้จักความ เอ้ย เอ้ย บาย โน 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 ไม่เอานะลูกนะ พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวตาทำเอง ให้ตาทำนะ หนูไม่ต้องทำ <laughs> พอ อย่ามา ไปอยู่พุ่นเนี่ย ไวคือหยังนี่ มันสิงาม ไอ้ โอ้ย น้องพลอยหลับ น้องเพชรหลับก่อนเด้ ขึ้นรถหลับเลยเด้นี่ ไปเล่นอยู่บิ๊กซี มาพี่เนี้ย ห่วยมัน